ถ้าสงสัยให้ลงมือทำสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ชีวิตเราไม่ไปต่อก็คือ เมื่อเรามีความสงสัยแล้วเราไปถามคนผิดคนนะครับไม่ลงมือทำสักทีนะครับก็เลยทำให้เราไปปรึกษาผิดคน แล้วคนเหล่านั้นก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้มันไม่ประสบความสำเร็จมันล้มเหลวแล้วเราก็ถอดใจตามที่เขาบอกนะครับผมก็เคยเป็นแบบนั้นนะผมเคยเห็นนานมาแล้วนะครับผมเห็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่เขาบอกว่าหาเงินจากโลกออนไลน์ด้วยแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ผมก็สงสัยนะครับแต่ตอนนั้นนะครับผมสงสัยแล้วผมหาข้อมูลแล้วผมลงมือทำตอนนี้ผ่านมาแล้วผมก็มีรายได้นะครับผมจะมาถอนให้เพื่อนๆดูว่าจะสามารถถอนเงินได้จริงไหมก่อนอื่นนะครับให้เราเข้ามาแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับเสร็จแล้วกดไปที่บัญชีมุมล่างขวา เสร็จแล้วกดไปที่คำว่า cash ครับ กดไปที่คำว่าถอน นี่นะครับยอดเงินที่สามารถถอนได้ก็คือ 21,510 บาท เดี๋ยววันนี้เราจะถอนทั้งหมดเลยนะครับก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ 21,510 บาท แล้วก็กดถอน Rich Point ครับ กดถอน Rich Point รอสักครู่นะครับ นี่นะฮะรหัสยืนยันมาแล้ว 506 526เสร็จแล้วกดถัดไปครับ ดำเนินการสำเร็จ นี่นะครับ ก็จะมีสลิปขึ้นมานะครับวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 เวลา 14:44 น.นะครับ ยอดเงินที่เราถอนก็คือ 21,510 บาทก็จะหักค่าธรรมเนียม 35 บาทหักภาษีหน้าที่จ่าย 3% นะครับเป็นเงิน 645 บาท 30 สตางค์แล้วก็หัก DR point 1% เพื่อไว้ซื้อสินค้าในครั้งถัดไปนะครับ 1% ก็คือเป็นเงิน 215 บาท 10 สตางค์นะครับยอดเงินที่เข้าบัญชีธนาคารของเราก็คือ 20,614 บาท กดกลับสู่หน้าหลักครับ กดไปที่ Cash นี่นะครับเงินถูกจ่ายไปแล้วนะครับถ้าขึ้นว่าจ่ายแล้วแปลว่าเงินถูกจ่ายไปที่บัญชีธนาคารของเราแล้วก็ไปดูยอดเงินในบัญชีธนาคารได้เลยครับกดไปที่แอปธนาคาร เข้าสู่ระบบ ขั้นตอนถัดไป นี่นะครับ 20,614 บาท 60 สตางค์เพราะฉะนั้นแล้วนะครับหากสงสัยให้ลงมือทำผมมีกลุ่มสำหรับเรียนรู้ฟรีนะครับใครสนใจเรียนรู้ฟรีแอดไลน์ @ณัฐชัยโค้ดเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรีเลยครับ